มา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 
3 2
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
ยินดีต้อนรับ ไม่ไหวแล้วง่วง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP 6 ของ SG Night Club นะคะ มีนาค่ะ
ฟรอนต์ครับ
EP นี้เราก็ยังอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษชั่วคราว
เดี๋ยวนะ ยังเป็นพิธีกรอยู่ใช่ไหม
ฟอน โอเค ขอเสียงให้ฟอนหน่อยค่ะ
เย้
โอเค พอแล้วพอแล้วได้แล้ว
โอเค ขอบคุณมากครับไปแล้วครับ
ยัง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  จากที่เราได้คุยกันไปนิดนึงตอนท้าย
อืม
EP ที่แล้วนะคะว่า
ครับ
Product Design ที่ประเภทที่ฟอนชอบก็คือเครื่องเขียนใช่ไหมวันนี้เราก็เลยอยากแบบพูดถึงเจาะลึกนิดนึงว่าที่ชอบเครื่องเขียนอ่ะมันมีแบบผลงานอะไรที่น่าโดดเด่นบ้างถึงตอบใน
อืม ครับ อืม ก็
EP ที่แล้ว
อย่างที่บอกไปอะเนาะแบบ
อืม
ของเรื่องมูจิเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าคนที่ทำให้เรารู้สึกชอบในการใช้เครื่องเขียนมูจิเนี่ยคือใคร
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย EP นี้นะเราอยากจะนำเสนอตัวดีไซเนอร์มากกว่าแล้วก็ผลงานของเขาว่าเขาทำอะไรมันถึงทำให้แบบแบรนด์ของญี่ปุ่นเนี่ยมันทำให้ worldwide อ่ะ
อืมอืม
ซึ่งจากที่ถามมาเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของเครื่องเขียนเนาะ แล้วเป็นของแบรนด์มูจิ ถ้าคนที่อาจจะไม่เคยได้ยินชื่อเขามาก่อน แต่ว่าวันนี้ก็จะมานำเสนอเขาก็คือเคนยะฮาระ
เคนยาฮาระอ๋อ
ซึ่งคนนี้ก็เป็นคนที่ทำมีสตูดิโอของตัวเองเนาะชื่อ
อืม
Hara Design Institute นะ
อืม
แต่ว่างานเด่นๆของเขาเนี่ยมีเยอะมาก เขาได้ทำแบบพวกโอลิมปิกปักกิ่งเมื่อปี
อ๋อ
2008เป็นคนทำ
หมายถึงว่าเป็นคนออกแบบ
ออกแบบ CI ของงานทั้งหมดเลย
CI อ๋อ อืม
แต่ว่างานหลักๆของเขาที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการเป็น Creative Director ของมูจิ
อ๋อ เหรอ
ด้วยความเป็น art di อะเนาะมันคือคนกำหนดทิศทางของ
อืมอืมของแบรนด์ของอืม
รูปลักษณ์ ของแบรนด์ของอะไรต่างๆของ product ต่างๆที่จะต้อง
อืม
ออกมาสู่ผู้คนเนี่ย
อืม
เขาก็เป็นคนที่ setting ทั้งหมดมันเลยทำให้ทุกๆคนที่ได้ใช้แบรนด์มูจิก็จะรู้สึกแบบชอบกับมันเพราะว่าผ่านกระบวนการคิดหรือว่าการใช้
อืม
design thinking ต่างๆของคุณเคนยาฮาระนี่แหละในการมาทำให้มูจิประสบความสำเร็จจนถึงปัจจุบัน
อืม อืม แต่ว่า Creative Director คือแบบได้มีส่วนร่วมออกแบบผลิตภัณฑ์แบบแต่ละชิ้นไหมหรือว่า
เรียกว่าอย่างนี้ด้วยตำแหน่งคือมันจะมีดีไซเนอร์ใช่ไหม
อืม อ่า
ดีไซเนอร์เนี่ยถ้าให้เปรียบใช่ไหมเหมือนเป็น ขุนพลในกองทัพ
ยากกว่าเดิมอีก <laughs> ไม่รู้จักเลย
เรียกอ่ะเปรียบว่าเป็นทหารแล้วกันในกองทัพ
อ่าอ่า
ทำวิธีไหนยังไงก็ได้เพื่อให้ชนะ ข้าศึกใช่ไหมแต่ว่า
อืม
Creative Director เนี่ยเปรียบเสมือนแม่ทัพ
อ๋อ
อ่า ซึ่งเป็นคน
โอเค
set แผน set goal set ทุกอย่างให้ดีไซเนอร์เนี่ยทำงานได้ง่ายแล้วก็ไปถึงเป้าหมายได้ตามที่ต้องการประมาณนั้นอันนี้แบบย่อๆไม่เยอะมากเพราะว่าคนที่จะมาเล่าจริงๆไม่ใช่คนนี้
อืมอืม <laughs> ย่อเลย โอเค ก็
แต่ว่าคนต่อไปคนที่สองเนี่ยก็เป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมูจิเหมือนกัน
อ่า
เป็นดีไซเนอร์เหมือนกันซึ่งเขามีชื่อว่านาโอโตะฟุกาซาวะ
อ่า
ซึ่งคนนี้เนี่ยผลงานที่เป็นที่ เรียกว่าที่จดจำของเขาละกันหรือว่าเป็น ทำให้คนจดจำได้มากก็คือตัวเครื่องเล่นแผ่นเสียงแบบดึงมือ
คือแบบไหน
งงใช่ไหม
อืม
เคยเห็นหลอด
น่าจะต้องดูรูปอ่ะ
จำวิธีการใช้งานโคมไฟกลางห้องของญี่ปุ่นได้ไหม
อ่าที่ต้องดึงอ่า
ที่มันจะต้องดึงใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยเขาเอาสิ่งนั้นอะ identity ตรงนั้นอะไปใส่กับเครื่องอ่านเพลง
อืม เครื่องเล่น ไวนิลอะนะ
คือมันเป็นการผนวกระหว่างสิ่งที่ไม่ได้เข้ากันเลย
ใส่รูป อืม
แต่มันทำให้มันได้กลิ่นอายแบบใหม่มันทำให้กลายเป็นแบบ iconic ของเขาได้
อืมอืมอืม
ถ้าใครสนใจก็ลองไป search ชื่อดูแล้วก็ลองหาผลงานอื่นๆของเขาดูได้ครับสิ่งนี้ก็เป็นเหมือนคนหนึ่งที่ทำให้ มูจิเนี่ยมีสินค้าต่างๆที่ทำให้แบบคนรู้สึกชอบแล้วก็ติดใจไปกับแบรนด์ด้วย
อืมอืมอืม อืมจากที่ดูดูมาแล้วอ่ะแบบดีไซเนอร์ที่ฟอนต์ยกตัวอย่างมาทั้งสองคนอ่ะผลงานจะออกไปในทางแบบมินิมอลมินิมอลตามสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะ
อืม มินิมอล ใช่
เออ
อืม
แล้วคนอื่นๆที่ฟอนต์เตรียมมาวันเนี้ยผลงานแบบแนวเดียวกันเลยไหมหรือว่า
แนวเดียวกันเลยไหมก็เรียกว่ายิ่งกว่าแล้วกัน <laughs> เพราะว่าเขาแบบเป็นคนที่ทำงานด้านมินิมอลได้แบบถ้าเป็นความรู้สึกเรา มันคือแบบมันจะเอาตรงไหน
อืม
มาลดทอนได้มากกว่านี้อีกวะ
อ่าอื
เออ มันเหมือนแบบด้วยความสามารถของเขาอะเขาเก่งจนแบบ
ม อืม
เออว่ะ อย่างนี้เอออย่างนี้เอออย่างนี้ก็ได้เหรอวะอะไรประมาณเนี้ย
คิดคิด คิดได้ไงนะ เออ อ่านั่นก็คือ
นั่นก็คือเนนโด
เนนโดเนนโดนี่คือชื่อบริษัทใช่ไหม
ชื่อบริษัท
โอเค
ซึ่งเป็นบริษัทของคุณโอกิซาโตะเล่าประวัติคร่าวๆแล้วกันว่าเขาเป็นคนญี่ปุ่นที่ไปโตที่ต่างประเทศเนาะเขากลับมาที่ญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็เขาก็เปิดบริษัทในปี
เออ
2002
อืม
ซึ่งจะบอกว่าเป็นสตูดิโอที่เรียกว่าทุกวันนี้ก็คือทั่วโลกรู้จัก
อืม
อืม
เดี๋ยวก่อนที่แบบจะเข้าไปถึงผลงานเด่นๆของเขาอะอยากรู้ว่าฟอนต์รู้จักไอ้บริษัทเนนโดนี้ได้ยังไงรู้จักตั้งแต่ตอนไหนแบบเริ่มชอบได้ยังไงมันอะไรมี
อืมอืม มันเริ่มมาจากการ
จุดเริ่มต้น
มันเริ่มมาจากการที่มันมีผลงานหนึ่งที่เนนโดะเป็นคนออกแบบให้กับ Oppo
อ๋อ
ซึ่งมันเป็นผลงานที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจริงๆมันเป็นเพียงแค่แบบแนวคิดแล้วก็เป็นภาพ
ทำไม
render
อ๋อ
เออ คือด้วยความที่กระแสของสมาร์ทโฟนพับได้มันกำลังมาทั้งโฟทั้ง
อืม
flip ทั้งอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
อ่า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 
แล้วคือมันมีอยู่ดีๆก็เราก็เห็นอันเนี้ยใน feed ขึ้นมา
อืม
ของเป็นดีไซน์ของ Oppo ซึ่งเป็นเหมือนข่าวลือหรืออะไรสักอย่างนี่แหละที่คนเขาส่งต่อกันมาเนาะ เราก็เข้าไปดู เฮ้ยทำไม มันดีไซน์มันดูน่าสนใจจังเลยเพราะว่าแบบจากที่เราเห็นโทรศัพท์พับได้ตามท้องตลาดอ่ะมันก็คือพับครึ่ง
อืม
พับ
อ๋อ
พับพับพับด้านตรง
อ๋ออันนี้ก็คือเขาทำเป็นโทรศัพท์พับใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
ใช่ โทรศัพท์พับจากด้านจากตรงกลางพับครึ่งหรือเป็นที่กว้างขึ้นแล้วพับ
อืม
ประกบเข้าหากัน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย แต่ของเขาอะฉีก
คือ
มันคือมันยาวประมาณเนี้ย
เหมือนโทรศัพท์บ้านสมัยก่อน
เออมันเป็นโทรศัพท์ที่ยาวประมาณเนี้ยแต่ว่ามันเป็นโทรศัพท์ที่พับสามทบ
อ่า
พับได้สามทบอ่ะ มันคือ
รู้จักเหรอ จริงเหรอทำไมเราไม่คุ้นเลยอ่ะอ๋อโอเค
แล้วคือปกติอะโทรศัพท์พับก็คือจะพับจากครึ่งเลยใช่ไหมอันเนี้ยเขาจะแบ่ง
อืม
หนึ่งสองสาม
ก็คือพับจากหน้าจอลงมาก่อนเนาะ
อ่าก็คือเป็น1/2หรือว่าเป็น2/3ก็ได้นะ
อ่า เฮ้ยเราอยู่แบบในโซเชียลมีเดียที่คนละด้านกันเลยนะไม่เคยเห็นอะไรพวกนี้มาก่อนเลย
เออ คือช่วงนั้นที่ข่าวมันออกอ่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่โทรศัพท์มือถือพับได้อะมันกำลังบูม
อ่า อ๋อ
แล้วข่าวนี้แบบในวงการสาย tech อ่ะเขาก็แบบเออแชร์กันต่อๆกันมา
อืม ณตอนนั้นคือทำให้แบบรู้คือหมายถึงว่ามันมีชื่อดีไซเนอร์อยู่แล้วหรือว่าฟอนต์ไป search หาต่อว่าใครทำ
ก็เข้าไปดูกระทู้ในเว็บบอร์ดที่แหล่งข่าวนั้นอะลงใช่ไหม
อืมอืม
แล้วเราก็เห็นว่าดีไซน์โดยเนนโด
อ๋อ
แล้วแบบ เอ้ย มันต้อง มีผลงานอะไรที่คล้ายๆกันแบบนี้แน่เลยก็ลอง
อืมอืมอืม
search เข้าไปดูเราก็รู้สึกว่าเออหลายๆงานที่เราไปดูอันนั้นก็ถูกใจอันนี้ก็ถูกใจ
อืม
แบบถูกใจไปหมดอะรู้สึกแบบเหมือนต้องชะตากันอะไรประมาณนั้น
อืมอืม
แล้วทีนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้แบบเออเรารู้สึกชอบการดีไซน์ของบริษัทนี้ไปเลยชอบแบบการดีไซน์ของแบบดีไซเนอร์คนนี้ไปเลย
อืมก็คือเป็นสไตล์งานที่ตอบโจทย์เราที่สุดอ่า
ใช่ใช่ ใช่ด้วยความที่เราเรียน Product Design เนาะเวลาเราทำอะไรอ่ะถ้าสมมุติว่าเป็นคนแบบไม่ได้ขยันวาดมากสักเท่าไหร่อะ
อืม
แล้วก็จะวาดอะไรที่มันแบบไม่เยอะมันก็คือแบบเน้นเน้นให้เห็นแค่เป็นโครงสร้างอะ
อ่า อ๋อ
แล้วก็ไปแถอาจารย์เอาว่าแบบว่านี่คือมินิมอลนะ
ไปเน้น <laughs> โอ้ยไม่ได้ ไปใช้ข้ออ้างมินิมอลกับ
เออ เออ
งานดาวที่
เออแต่ว่าพอเรามาดูงานเนี้ย
ไม่ได้เลยอ่ะ
มันคือสิ่งที่คิดมาจบแล้วมันถึงได้เป็นอย่างนี้ไง
อืมอืม ก็คือเหมือน
อืม
EP ก่อนที่เราพูดเรื่องมินิมอลนะคะกลับไปดูได้
เออ <laughs> กลับย้อนกลับไปดูได้
<laughs> เออเออเออ
แล้วพอทีนี้เนี่ยมันมีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนถ้าไม่ตายของแบรนด์นี้เลยเนี่ย
อืมอืมอืม
แล้วก็เป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ตกคนที่แบบมาดูงานต่างๆของเขาได้ดีมากก็คือเป็นการอธิบายคอนเซปต์ของเขา
อ๋อ
เออ คอนเซปต์ก็คือแนวคิดของตัว product นั้นๆน่ะเนาะหรือว่างานนั้นๆวิธีที่เขาใช้อ่ะมันคือการแบบเหมือนวาดด้วยดินสอกดเป็นภาพร่างหรือว่าเป็นภาพที่แบบ
อืมอืมอืม
ดูเหมือนยังไม่เสร็จอะแต่คือมันอธิบายจบประมาณ2-3รูปอะเออ
อืมอืม จริงๆก็คือมันผ่านกระบวนการคิดมาหมดแล้วมันถึงสรุปออกมาได้แบบนี้ใช่ไหมอ่า
มันคิด ใช่ แล้วคือมันมีแค่เส้นไม่กี่เส้นอะแต่เราเข้าใจตัวความคิดแล้วก็
อืม
product นั้นได้อย่างกระจ่างอะ
อืมอืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาจะมีมาสคอตของเขาที่เป็นแบบคล้ายๆรูปนาฬิกาทรายที่แบบหัวจะเล็กๆหน่อย
อืม อืม
ซึ่งเขาจะใช้ตัวมาสคอตเนี่ยในการดำเนินแบบเล่าคอนเซปต์ในของแต่ละอย่างที่เขาได้ออกแบบมา
อืมอืมแทนตัวเขาเองแทนตัวดีไซเนอร์แทนบริษัทอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
อ่า ใช่ใช่ ซึ่งแบบมันดู น่ารักแล้วก็มันดูเข้าใจง่ายด้วย
อืมอืมทำให้แบบจดจำง่าย
เดี๋ยวจะให้ ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวจะให้มีนาดู
อ๋อ
เนี่ยเขาใช้แค่เนี้ยคือเดี๋ยวจะอธิบายตัวงานนี้ให้ฟังว่าเป็นยังไง
อืม
อันนี้
ก็คืออันนี้คือหนึ่งในผลงานที่ฟอนชอบของบริษัทเนนดุใช่ไหมอ๋อ
ใช่ อ่า เนี่ยอันนี้คือเขาออกแบบ
นี่คือมาสคอตเขาเหรอ
เนี่ยตัวมาสคอตเขาเป็นแบบตัวฟีบๆอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งตัวงานเนี้ยมันคือโคมไฟโคม tube lamp
Tube lamp เหรอ
มันคือแบบ
โคมไฟที่เป็นรูปเขาเรียกอะไร tube ภาษาไทยอะไรวะ
แบบหลอดอะแบบ ท่ออะไรประมาณนั้นอะ
อ๋อ อ๋อ โอเค
ซึ่งจุดเด่นของมันอะมันคือการที่แบบเหมือนเอาท่อมาแล้วเราจะทำยังไงให้มันเป็นหลอดไฟ
อืม
ก็บีบหย่อนไฟมา
อืม
ระดับหนึ่งแล้วก็บีบเพื่อให้ตัวหลอดไฟนั้นอยู่
อืม อ๋อเออ
อันเนี้ยแค่เนี้ย เออ
มันเรียบง่ายจริงๆนะ
อันนี้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือมันชื่อมันคือ press lamp มันคือการบีบ
เพสแลม โดนบีบอ๋อ
มันคือ มันเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
โอเคเออผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็สวยด้วยนะทุกคน
เออ เขาอธิบายด้วยแบบด้วยสองรูปอันนี้คือเขาทำเป็นลูกเต๋าในรูปแบบที่เป็นก้าน
แล้วเราจะรู้ผลลัพธ์ได้ไง
ก็เหมือนเวลาเราทอยอ่ะ
อ่า
มันก็ถ้าสมมุติว่าก้านไหน
ถ้าจะอธิบายให้ทุกคนเห็นแล้วคือมันเหมือนแบบ
ไม่ก็เดี๋ยวให้คนตัดขึ้นรูปให้
ดวงดาวอ่ะ อ๋อ
<laughs> ใช้วิธีที่ง่ายกว่าสิ
โอเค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 
เออ
เอ้ยคือจะรู้ผลได้ไงนะ
ก็เหมือน ก็อันไหนที่มันตั้งชี้ขึ้นฟ้าก็คือ
อืม
นับเลขนั้นแทนที่จะเป็นแบบลูกเต๋าที่เหลี่ยมๆเฉย
หมายถึงว่าจำนวนที่มันชี้ฟ้าขึ้นไป
ๆใช่
ก็คือผลลัพธ์ของการทอยลูกเต๋าครั้งนั้น
ใช่ ใช่
อ๋อ
ลูกเต๋ามันไม่จำเป็นต้องเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าแบบอื่นๆที่เราคุ้นชินเสมอไปถูกไหม
อ่าอ่าอ่า คือการแบบสำรวจค้นหา shape form ใหม่ๆของสินค้าที่มีอยู่แล้ว Product ที่มีอยู่แล้ว
อ่า อืม อ่า แล้วเหมือนรูปอันเนี้ยอันนี้คือการอธิบายงานที่เป็นโคมไฟซึ่งชื่อว่ามากิแลม
มากิแปลว่าหมุนหมุนหมุนโร
ม้วนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออใช่
เนี่ยเขาก็ทำอธิบายงานเขาแค่เนี้ย
อ่าเออน่ารักอ่ะ
แล้วคือเราดูแล้วเราเข้าใจเลยว่าขั้นตอนการคิดมันคือแค่เท่านี้เก็ตแล้วอ่ะ อั
อ๋อ
นเนี้ยถึงได้แบบเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนที่แบบถึงจะไม่ได้รู้เรื่องงานดีไซน์อ่ะ
อืม
ก็สามารถดูแล้วเข้าใจได้ง่ายเลย
เข้าถึงได้เลยอ่าแต่ว่าพอเราดูดูไปอ่ะเรามีคำถามอย่างหนึ่งในฐานะที่เป็น
ครับ
graphic designer เนาะ
อืม
คือแบบเวลาทำงานกราฟิกอ่ะ
อืม
เราจะต้องแบบตอบคำถามได้ก็เกือบทุกอย่างอะว่าอะทำไมถึงเป็นรูปทรงนี้มีที่มามีหลักการจากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า อ่า อืม สีนี้ทำไมต้องสีนี้
ทำไมถึงต้องเป็นสีนี้อะไรเงี้ยแล้วถ้าถามกลับย้อนกลับไปว่าถ้ามันเป็นโคมไฟที่โดนบีบเมื่อกี้
อ่า อืม อืม
เออทำไมถึงต้องบีบ
มันจะมีเรื่องของลักษณะในการคิดของงานอยู่ ถ้าใครเรียนเกี่ยวกับสายพวกสถาปัตย์หรือว่า
อืม
interior หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า form follow function กับ function follow form อยู่
โคตรยากเลย
มันคือ
ถ้าอธิบายง่ายๆก็คือ
อธิบายง่ายๆก็คือ
เออ
เน้นที่การใช้งานก่อนแล้วค่อยมาแต่งเติมสีสันทีหลัง
อ๋อ
แต่งเติมความสวยงามทีหลังหรือคุณอยากจะให้มันสวยงามก่อนแล้วค่อยเอาฟังก์ชันมาใส่
อ๋อ
อันเนี้ยมันคือ
ก็คือคนที่ออกแบบสามารถเป็นคนกำหนดได้สิ่งนั้นอ๋อ
ใช่ใช่
เหรอ
แล้วมันก็จะมีอีกว่าform follow marketing หรืออะไรอีกเยอะมาก
ลึกมาก
เออซึ่งมันมีหลายอย่างมันมีวิธีการไปได้หลากหลายรูปแบบอยู่ที่ว่าบริษัทนั้นๆน่ะเน้นอะไร
อ่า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  อืม อ่าให้ความสำคัญกับอะไรเป็นหลักอ๋อ
อ่า หรือว่าจะเน้นเป็น user centric ที่เราอธิบายเมื่อคลิปที่แล้วไปมันก็จะมี
เหรอ โอเค
สิ่งที่มาตอบเหล่านั้นได้อืม
น่าสนใจมาก
อ่าแต่ทีนี้เนี่ยพอเราแบบเกริ่นมาประมาณนี้ใช่ไหมแล้วอะไรที่ทำให้เนนโดมันดังไประดับโลก
อ่าอ่าอ่าเพราะว่าเราว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักหรือว่าได้เคยได้ยินชื่อบริษัทนี้อยู่แล้ว
อันเนี้ย อ่า ก็เลยจะมานำเสนอว่างานชิ้นที่ทำให้เนนโดเนี่ยดังไปทั่วโลกเนี่ย
อืม
ก็คืองานตัวนี้มีชื่อว่า Cabbage Chair
อ๋อเคยเห็นมันนั่งได้จริงๆใช่ปะ
มันนั่งได้จริงๆมันนั่งได้จริงๆคือมันเป็นเก้าอี้ที่ใช้วิธีการในการผลิตโคตรง่ายเลยกว่าจะคิดได้อะมันยากมากเลยนะมันคือการที่เอาผ้ามาม้วน
อืม โอ้ยอันนี้คือผ้าเหรอ
ม้วน ใช่
คิดว่ากระดาษ
<laughs>
<laughs> จริงๆมันดูเหมือนทิชชู่เลยในรูปอ่ะเออ
เออ มันคือการเอาผ้ามาม้วนต่อกันซ้ำๆซ้ำๆจนมันได้ proportion ที่พอดีอ่ะเขาก็ใช้วิธีการในการกรีดทีละชิ้น
อืม
ให้ถึงครึ่งของตัว ชิ้นงานใช่ไหม
อืม
แล้วพอไปจนแบบสิ้นสุดตัว layer ในสุดอ่ะ
อืม
มันก็จะกลายเป็นตัวเก้าอี้ที่เราเห็น
เก้าอี้นี้อ๋อ
ซึ่งงานนี้ก็ทำให้เนนโดะได้เอางานชิ้นนี้ไปแสดงที่โมมา
โมมาก็คืออ๋อของญี่ปุ่นเหรอ
เป็น art museum ไม่ของอเมริกา
เออก็ว่าแล้วทำไมไม่คุ้นเลยอ่ะอ่ะ
ของอเมริกา
อืมอืมก็คือแบบว่าผลงานอ่ะได้รับเลือกให้ไปแสดงจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ดังๆหลายที่ใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็
มันก็เลยทำให้เนนโดเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น
เริ่มเป็นที่รู้จัก อืม อืม
แล้วก็เหมือนเนนโดเนี่ยพอผ่านไปหลายๆชิ้นงานมากขึ้นเนี่ยเหมือนความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์อ่ะมันออกใช่ไหม
อืม อืม
คนก็เหมือนให้นิยามเขาว่ามันคืองานดีไซน์ที่ผสมไปด้วยความมินิมอลและอารมณ์ขันเข้าไปด้วยกัน
อ๋อ อืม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 
มันมีความแบบเป็นเหมือนสิ่งที่พบเจอเหมือนความเซอร์ไพรส์ได้ตลอดอะไรประมาณนั้น
อ่าโอเคโอเคโอเคเออก็จริงนะคือเราไม่รู้เลยว่าไอสินค้าหรือว่า
อ่า อ่าทีนี้
Product แต่ละตัวที่เขาออกมามันจะมามุกไหน
อ่า
จะเล่นไม้ไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่า
ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเค
แล้วทีนี้เนี่ยก็จะมาให้ดูแล้วกันว่างานอื่นๆของเนนโดที่เราชอบแนวคิดที่เขาออกแบบมาเป็นยังไง
อืม อ่า
เหมือนอย่างอันแรกเนี่ยอันนี้ก็คือกระป๋องแบบฝาไอเนี่ยเขาเรียกอะไรอะ สลักมันอะเวลาเราเปิด
ฝาสลัก
เวลาเราเปิดกระป๋องเครื่องดื่มอะมันจะมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมที่ใช้เปิด
อ่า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  อืม
แต่อันเนี้ยมีสองอันเพราะว่าด้วยความที่ลักษณะวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นอ่ะมันคือการดื่มใช่ไหมการไปดื่มเหล้าดื่มเบียร์กับสังสรรค์ร่วมกับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้
อืม เออ อ่าเป็น อืมอืมอืม
แล้วทีนี้เนี่ยในหนึ่ง pain point ของคนที่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์มันคือการที่เวลาเปิดเทออกจากกระป๋องอ่ะมันจะมีฟอง
ฟอง
อ่า
อ่า
แล้วทีนี้เนี่ยเขาอ่ะแก้ด้วยการที่ทำให้มีที่เปิดอ่ะสอง step step แรกคือการเทเพื่อให้เกิดฟอง
อ๋อเทฟองออกมาก่อน
อ่า ใช่
อ่า
แล้วพอเปิด step ที่สองอ่ะมันก็คือจะเป็นตัวน้ำ
อืม
จะไม่เกิดฟอง
อืม ก็คือว่าตอนเปิดอะฝามันก็จะแบ่งออกเป็นสองฝั่งอย่างเงี้ย
ก็คือเปิดครั้งแรกมันจะแง้มประมาณ10องศาอะไรประมาณนี้
โอเคโอเค
อันเนี้ยมีชื่อว่า Foam Can แล้วเหมือนงานเนี้ยเคยเห็นของจริงแล้ว
อืมโอ้มาจัดที่ไทยเหรอ
มาจัดที่ไทยแต่ว่าจะอธิบายว่าทำไมถึงเห็นของจริงงานเนี้ยมีชื่อว่างานมันเป็นงาน
อ่า
collab กับฟูจิโอฟูจิโกะเนาะก็คืองาน
เอ้ยฟูจิโอะฟูจิโกะคนที่เขียนโดเรมอน
โดราเอมอนใช่ซึ่งงานนี้ก็คือการทำสินค้าที่เกี่ยวกับโดราเอมอนในสไตล์ของเนนโด
อ่า อืม
ก็จะเห็นว่าแบบมีทั้ง
ไอ้นี่ใช่ไหมกังหันลม
คอปเตอร์ไม้ไผ่ประตูวิเศษหรือแบบ
เออเออ
<laughs> กังหันลม
นึกชื่อไม่ออก เออ
<laughs> หรือว่าจะเป็นแบบกระเป๋าที่อยู่ตรงหน้าท้องโดราเอมอนอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ อ๋ออันนี้เหรอ
อ่า
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวจะให้ชื่อไป search นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คนส่วนมากอาจจะไม่รู้แต่เคยไปใช้บริการงานของเขาแล้ว
อ่าส่งไปแล้ว อืม สยามดิส
ใช่
อ๋อนี่คือดีไซน์เขาเหรอ
เป็นสยาม Discovery อ่ะได้รับการ redevelop จากเนนโดก็คือเหมือนทางสยามพิวัตรอ่ะก็คือเขาไปจ้างทางเนนโดให้มาส่วนหนึ่งเป็นการ rebrand เนาะแล้วก็
เออ
เขาเรียกว่าเป็นการปรับพื้นที่ใหม่ๆ
ปรับภาพลักษณ์อ่า Image
ก็คือถ้าเราดูอ่ะด้วยความ <coughs> ก็อธิบายสั้นๆแล้วกันนะว่างาน Discovery อ่ะมันคือการสำรวจใช่ไหม
อืม
มันคือการค้นหาแล้วอะไรที่อธิบายถึงการค้นหาได้ดีบ้างนั่นก็คือการที่ค้นอะไรสักอย่าง ในสิ่งสิ่งหนึ่งมันก็คือในกล่องมันก็เลยเปรียบเสมือนคอนเซปต์ในงานครั้งเนี้ยว่าการค้นหาอะไรในกล่องมันเหมือนเป็นการสำรวจไปเรื่อย
อ่า เหมือนการค้นหาสิ่งของในกล่องเหมือนการผจญภัย
ๆเหมือน
ค้นพบสิ่งใหม่ๆอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่ ซึ่ง มันมีเขาก็ได้ออกแบบตัวมัสคอตให้กับสยาม Discovery
มีมาสคอตด้วยเหรอ
ใช่ก็คือ Discovery Man ก็คือตัวนี้ถ้าใครไม่สังเกตอ่ะ
ไม่เคยเห็น เคยเห็นปะ
มันมีตัวนี้ตั้งอยู่หน้าสยามดิสเลย
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นที่แบบคนผ่านหูผ่านตามาแน่นอน
อืมอืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่คิดว่าเก๋มากๆก็คืองาน
อืม
50 มังงะแชร์
อ๋ออันนี้เคยเห็นเคยเห็น
ซึ่งอันเนี้ยเป็นนิทรรศการ 50 มังงะแชร์
อืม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 
ก็คือออกแบบ เก้าอี้50แบบอะซึ่งมันเยอะมากนะครับ
ที่อ้างอิงจากแบบว่าพวก bubble ของ
อ่า
คำพูดในมังงะอะไรอย่างงี้นะ
คือการจะอธิบายความเป็นญี่ปุ่นได้ดีเนี่ย
อืม
สิ่งที่โด่งดังในญี่ปุ่นก็คือมังงะถูกไหม
อืม
แล้วการดึงความเป็นมังงะออกมาได้ก็คือสิ่งที่มัน element ต่างๆที่อยู่ในเป็นช่องคำพูดหรือว่าเป็นเอฟเฟกต์แบบกำลังตอยตกใจอะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นแบบ ตกใจ เออ เออเออเออ
ซึ่งมันอธิบายความเป็นญี่ปุ่นได้ดีมากเขาก็เลยเอาสิ่งเหล่านี้มาผนวกกันจนเกิดเป็นเก้าอี้50แบบ
อืม อืม
แล้วพอล่าสุดอ่ะมันก็ไปได้ไปแสดงที่งานที่มิลานด้วย
โอ้
ก็เป็นงานที่น่าสนใจ
แต่งานนี้ก็ mass นะไวรัลในโซเชียลมีเดียไปวันก่อน
อืม อืม ก็อันนี้ยกตัวอย่างที่ชอบอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้แล้วของมีนา
อ่า ผล จริงๆก็เนนโดก็มีแบบว่าผลงานที่เป็นที่รู้จักแล้วก็ตลกน่ารัก
อืม
simple เยอะมากแต่ว่าอันนึงที่เราเองก็แบบรู้จักแล้วก็เคยไปมาแล้วส่วนตัวก็ชอบเหมือนกันก็คือเขาออกแบบเป็นแบบ CI ให้กับเหมือนมันเป็นเหมือนห้างย่อมๆในตัวมันเองคือมันมีขายทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ
อืม อืม คล้ายๆไดโซะอะไรประมาณนั้นแหละ
อ่าใช่ใช่ใช่แต่ว่าเป็นเกรดที่ของดีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีขายของพวกครีเอทีฟอะไรอย่างเงี้ยเออก็ถ้าใครไปญี่ปุ่นก็ลองไป
อ๋อ อ่า อืม อืม ชื่อว่าอะไรนะงานนะ
ตามหาดู Tokyu Hands
โทคิวแฮน
Hands มืออะ
ใครสนใจ
ลองไปดูกันได้นะคะเป็นผลงานของเนนโด
อืม
จริงๆก็มีอีกเยอะเลยถ้าเดินเดินดูก็อาจจะเจออยู่
ใช่ใช่ <laughs>
<laughs> ตามห้างตามอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ คือถ้าใครสนใจเพิ่มเติมอะไรนอกจากเนี้ยก็ไป search ได้ครับเนนโดบางทีคุณอาจจะไปเจออะไรที่มันปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์ของคุณได้มากกว่านี้อืม
อืม เออ เออหรืออาจจะได้ศิลปินที่ชอบคนใหม่ก็ได้นะคะ
เออเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้
ก่อนที่เราจะจบ EP นี้ไปนะคะอยากจะถามฟอนต์เป็นคำถามสุดท้ายว่าในฐานะที่เรียนจบด้านนี้มาแล้วก็ทำงาน
อืม ครับ อืม
Product Design อยู่
อืม
เอออยากจะฝากอะไรหรือว่ามีอะไรที่อยากบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเกี่ยวกับด้านนี้บ้างค่ะ
คือพอเราได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง Product เนี่ยเรารู้สึกว่าการได้รู้กว้างเนี่ย
อืม
มันดีแต่การได้รู้ลึกไปในสิ่งต่างๆเนี่ย
อืม เฉพาะทางไปเลย
มันก็ดีเหมือนกันแต่แค่ว่า
อืม
อยู่ที่เราเลือกว่าเราอยากจะเป็นคนแบบไหน
อืม
อืมมันการเรียน product อะคือถ้าเราชอบอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราไปกับมันให้สุดเลยก็ได้
อืม
หรือเราอยากจะรู้มันแค่ผิวเผินเพื่อให้แบบมันประดับความรู้ของเราก็ได้เหมือนกันเอออยู่ที่เราแบบอยากจะเลือก
อืม แล้ว แล้วแต่สนใจเนาะ
เออใช่เพราะว่าด้วยความที่ product มันกว้างมากเนาะ
อืม
ฉะนั้นแล้วเราคงไม่มีเวลาทั้งชีวิตของเราอะไปนั่งเรียนรู้กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแบบมากขนาดนั้นอยู่ที่เราเลือกอะว่าเราชอบอะไรใครชอบที่จะแบบออกแบบยานยนต์ก็ไปยานยนต์ใครชอบแบบอยากนั่งส้วมแบบทรงสวยๆก็ไปสุขภัณฑ์อยากล้างหน้าแบบแกรนๆก็ไปแบบอ่างล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม เออเออเออ
มันไปได้กว้างมากอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรเป็นพิเศษอืม
อืม ก็ใคร <laughs> ที่ สนใจด้านไหนลองเลือกมาสักอย่างหนึ่งก็ได้จากที่ฟังวันนี้เออแล้วก็ลองไป
อืม
search หาต่อเผื่อว่าจะแบบได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างในตัวคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
แล้วเจอกัน บ๊ายบายฮู้ฮู้ฮู้